สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยครู wanlapa saengrawee ค่ะ พร้อมกันแล้วยังคะเด็กๆ เรียนรู้แหล่งข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัวเรา 1. แหล่งข้อมูลประถมภูมิ เป็นแหล่งข้อมูลที่ให้ข้อมูลกับผู้รับโดยตรง นะคะ ใช้วิธีการสังเกตเห็นไหมคะ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ก็คือมีแว่นขยายแล้วก็มีตานะคะ เป็นข้อมูลประถมภูมิ ต่อไปค่ะ ใช้วิธีการทดลองนะคะ การสำรวจข้อมูล แหล่งที่สองก็คือแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ เป็นแหล่งข้อมูลที่มีผู้อื่นรวบรวมไว้ ก็คือการที่เป็นแหล่งข้อมูลที่รวบรวมไว้ก็คือการใช้ อินเทอร์เน็ตนะคะสืบค้นข้อมูลต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ หนังสือ และโทรทัศน์นะคะ แหล่งข้อมูลของเรามีสองแหล่งก็คือแหล่งทุติยภูมิและก็ปฐมภูมินะคะ คราวนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด อธิบายประเภทของข้อมูลลงไปในสมุดปกอ่อนนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการเขียนด้วยนะคะ เขียนให้คุณครูได้อ่านง่ายทำงานให้เรียบร้อยนะคะ การที่นักเรียนทำงานเรียบร้อย บ่งบอกถึงความตั้งใจของนักเรียนด้วยนะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างก็คือนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่าตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูแสดงให้ดูนะคะ นักเรียนเขียนหัวว่าเรียนรู้แหล่งข้อมูล ข้อที่หนึ่งแหล่งปฐมภูมิ หมายความว่าเป็นแหล่งที่ให้ข้อมูลกับผู้รับโดยตรง นักเรียนก็วาดภาพลงไปนะคะ แล้วก็มีตามสัญลักษณ์เลยนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนจากสีที่คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ เป็นการ แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเอง ไม่จำเป็นจะต้องลอกเหมือนกับตัวอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ การทดลอง แล้วก็การสำรวจข้อมูลจ้ะ แหล่งที่สองลูก แหล่งข้อมูลทุติยภูมิ เราก็มาเขียนความหมายนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่มี ผู้อื่นรวบรวมไว้ แล้วก็บรรทัดตัดไปเราก็วาดอุปกรณ์ที่เรียกว่า โน้ตบุ๊กหรือ iPad หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ แตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าที่คุณครู ทำเป็นตัวอย่างให้มันก็คือการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีในการสื่อสารค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปลูก หนังสือนะคะ สุดท้ายค่ะ โทรทัศน์ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนเอง แล้วก็คุณครูมั่นใจแน่นอนว่านักเรียนขวนขวายที่จะเรียนหนังสือเพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้านักเรียนไม่เสร็จยังไง ขอให้นักเรียนเคลียร์งานในแต่ละวันนะคะ ให้เสร็จไปเลย เพราะว่าตอนนี้เราลดวิชาให้กับนักเรียนแล้วนะคะ ก็คือวันละ 4 วิชา แล้วก็นักเรียนเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพ ส่งในอัลบั้ม ชื่อของตัวเอง พร้อมด้วยนามสกุลแล้วก็เลขที่นะคะ ในอัลบั้ม วิชาคอมพิวเตอร์ระดับชั้นป .5 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปดูว่าคนไหนยังไม่ได้ส่ง แล้วคุณครูก็จะ list ออกมานะคะ นี่คือคะแนนในเรื่องที่ 2 เรื่องประเภทของข้อมูลนะคะ ชิ้นงานแรกคือลักษณะของข้อมูล 10 คะแนน ตอนนี้นักเรียนมีอยู่กับตัวเองแล้วค่ะ 20 คะแนน คุณครูรอที่จะให้นักเรียนส่งงานนะคะ แล้วก็หากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถ ถามได้กับคุณครูโดยตรงนะคะ หรือ ถามในไลน์กลุ่มวิชานะคะสองงานแล้วนะคะลูกทำลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพมาให้คุณครูก่อนว่านักเรียนมีความคืบหน้าในการทำชิ้นงานไปถึงไหนแล้วนะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือ เพราะการเรียนเป็นสิ่งสำคัญต่อนักเรียน เพื่ออนาคตของนักเรียนเองนะคะ และวันนี้คุณครูขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ